สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามา ถอดยางนะครับเช็คก่อนทำสีนะครับอันนี้เป็นงานของ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับพม่านะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูชื่อก่อน นี่นะพี่เขาอยู่ ประเทศพม่านะครับ คือพี่เขาชื่อ อะไรเนาะ นานอ่อง นะนานอ่อง บ้านกอมเมืองยองนะครับผม ชื่อนานกองบ้านกอม เมืองยองประเทศพม่านะครับ พี่เขาบอกว่าห่างจาก ชายแดนไทยเนี่ยประมาณ100 กว่าโลนะครับแล้วก็พี่เขาอยู่ บริเวณชายแดน พม่ากับจีนนะครับติดกับจีนนะนี้โกอินเตอร์แล้วครับผมโกอินเตอร์แล้วนะ นี่นะ เนี่ย จริงมันก็ ดกเด็กได้ไหมมันก็ดกเด็กได้นะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า
ไปเทศทานเอาก็ได้
ฐานเนี่ยให้ลูกค้าเอาไปปรับ ไปยึดเอาไปยึดพื้นเอาหรือว่าไปทำฐานสูงเอาเองนะครับผม เนี่ยนะเบื้องต้นผมก็ถอดแบบนี้นะ ครับ
ยอมมันเจอนะ
เอางัดก็ถึง งัดสองอันเลย งัดก็สองอันมันลุกขึ้นแล้ว
เออนั่นแหละงัดสองอันนะขึ้นพร้อมกันสองอัน
เห็นไหม ออกความที่เลย
เออ
นะนี่นะครับผมงัดขึ้นมาแล้วนี่นะ แล้วเราก็ดึงเลยนะครับผมนี่ ดึงด้วยความยากลำบาก ออกแรงเยอะมากเลย นี่ครับออกแรงเยอะมากเลยครับผม ต้องใช้แรงมหาศาลนะครับในการดึงออก นะ เดี๋ยวผมจะงัดออกเป็นเส้นเลยให้ดูนะ ถ้าใครเคยงัดยาง ไอ้มอเตอร์ไซค์จะรู้นะครับว่ามันงัดยากหรือง่าย
ยางชูเบลดนะ
ใช่ใช่
ยางชูเบลดมันแข็งนะ
ถอดเป็นแข็งนี่นะ นี่นะโอ้โหยากมากเลย แทบจะนั่งเก้าอี้ฮะแทบจะนั่งเก้าอี้ดึงแล้ว ออกง่ายมาก เห็นนะออกแล้วนะ นี่ก็จะใส่ เข้าไปนะครับใส่เข้าไปเลยนะ วิธีใส่ก็ไม่ยาก ไม่ได้ทาน้ำมันเลย ไปแห้งๆอย่างนี้แหละ ครับ
ใส่ข้างล่างก่อนเหรอ
ใส่เข้าไปข้างล่างก่อน นี่นะ ดันอย่างเดียว
พี่มีครีมตัดไหม
ไม่ต้องกลัว
พี่มีครีมตัดไหมพี่ ครีมตัดมีครีมตัดไหม มันไกลก็ได้
ต้องดูนู่นนะพี่ในชั้นน่ะ ที่ผมคงไม่มีแล้ว นี่นะ ต่อมาเข้าไปแล้วนะหนึ่ง เราก็งัดลง นี่ครับ เราเข้าไปแล้วนะ นี่นะครับ ช่วงที่เอายางเข้านะ นี่ ต้องให้ยาง เนี่ยมาพาดอยู่บน เหล็กนี้นะครับ เห็นนะ ให้ยางมาพาดบนเหล็กนี้นะครับดูดีๆนะ ขาเข้านะเอายาง เนี่ยไว้ใต้นี้แล้วก็เอายางเส้นเนี้ยมาวางไว้บนนี้ นะครับผมนี่ขาเข้านะเอายางเข้า วิธีใช้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย
ต้นไม้มันก็ล่ม
กระถางลมเนาะเนี่ยกระถางเนี่ย <laughs> กระถางมัน <laughs> มันเอาเชือกมัดไว้พม่ามันมักเอาไปใส่เนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยผมทำกันล้อนะครับ นะ เนี่ยกันล้อวิ่งตามแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ วิธีใช้นะ นี่ เนี่ยจะเข้าแล้วแค่นี้จะเข้าแล้วนะ
ดึงยัง
ดึงเล็ก ดึงตรงนี้เลยค่อยๆดึง ค่อยๆดึงขึ้นตรงๆ ค่อยๆดึง เข้าแล้วเข้าแล้วเห็นไหมป๊อก ตัวนี้ยังทางเลย ตัวนี้ไม่โดนขอบล้อแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นแกน12 มิลนะครับผม เรียบร้อยแล้ว นะเรียบร้อย จบข่าว
อาจจะดูยุ่งยากแต่ว่ากันใส่ไปเหมือนกัน
ชิ้นเลย
ชิ้น
แม่น
แรกๆก็จะดูกึกกักกัก
นะ
ง่ายๆนะ
ตอนแรกๆนี่ถ้าใครไม่เคยใช้งานอาจจะดูเหมือน ลำบากสักหน่อยนะแต่ว่าถ้าได้ใช้ทีนึงเนี่ย ทีสองทีเนี่ยใช้เป็นแน่นอนแล้วก็ไอตัว เนี่ยผมมีการปรับเปลี่ยน ตรงเนี้ยนะครับ
เพราะใช่ฐานมันดีมันก็ผมว่ามันก็ง่ายนะ
ตรงเนี้ยนะ
ฐานแบบว่านิ่งมันก็ง่าย
ตรงนี้จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ไม่โดนขอบล้อแน่นอนตรงนี้นะผมปรับแล้วนะเพราะตรงนี้ผมมีการเอียงตรงนี้ให้ นะ
ถ้ากลัวตรงนี้เป็นรอยก็หา
ก็ โมดิฟายเองได้
พลาสติก
เอาผ้ายัดก็ได้
ผ้าหมุน
ผ้าห่อไว้ก่อนเลย
ผ้ารองก็ได้
ผ้าโยนทิ้งไว้ผืนนึงก็ได้ นะกลัวล้อเป็นรอยก็เอาผ้าโยนไว้ผืนนึง
เออ
ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ขาไม่อยากให้มันดกเดกนะแบบนี้นะ ก็ยึดพื้นไว้เลย นะ
เก็บกับยังให้มันประโยคดี
ครับแล้วก็ไอ้หัวเนี่ยถ้ากลัวมัน หัวเนี่ยถ้ากลัวไอ้ตัวนี้มันโดดขึ้นมานะแล้วก็ ขันน็อตไว้มันมีน็อตให้อยู่นะครับผมน็อตบีบไว้นะครับเพื่อให้ตัวนี้มันอยู่กับที่ นี่นะ นี่ท่านผู้ชม1คนท่านผู้ชม2คน <laughs> เห็นนะ เนี่ย ชุดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจก็สั่งได้เลยนะ นี่ไม่มีตะกร้านะครับสั่งสดๆนะขายตรงอย่างเดียวนะครับผม <laughs> แนวนี้เลย นี่นะต่อมานะครับผมจะพามาดูรูเนี่ยที่ผมเจาะไว้นะครับมีอยู่2รูนะครับมันเป็นรู นี่นะรูดุมสำหรับรถยนต์นะครับที่สามารถ วางใส่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะยกทดลองให้ดูนะ อันนี้เอามือถือโทรศัพท์นะครับเพราะว่าอันนี้ลูกค้าให้ ถ่ายให้ดูนะครับว่าไอ การรีวิวอะไรพวกนี้นะ เนี่ย ถ้าตัวนี้มันเบียดแล้วก็เอาออกนะเสาตรงนี้นะ เสานี้สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็เอาออก เนี่ย นี่มันก็จะมีรู2รู เห็นนะ เนี่ยสำหรับถอดรถยนต์นะครับแต่ว่าถ้ามันแบบว่ามันสมมุติว่ามัน ไอ้รูที่เจาะไปมันไม่พอมันไม่ถึง ก็เจาะเพิ่มเอานะครับผมเจาะเพิ่มได้หลายจุดนะ เจาะเพิ่มได้นะเพื่อให้มันตรงรูที่เราต้องการนะครับนี่ผมเจาะให้เบื้องต้นนี่2รูนะครับ นะ เนี่ยนะแล้วก็เนี่ยเราก็จะมีน็อตเบอร์ M8 นะครับ M8 นะเบอร์ M8 เนี่ยเราก็มาใส่ ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะถอดรถยนต์นะอันนี้พี่เขา สั่งมาแบบถอดยางรถยนต์ด้วยนะผมก็เลย ทำไปให้แบบนี้นะ เนี่ยแล้วก็มันจะวาง ไอ้ดุมล้อรถยนต์ได้นะครับโดยที่ให้มันแนบกับพื้นนั่นแหละนะ นี่นะ ล้อมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะเนี่ย นี่นะมันก็จะ ดิ้นไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย นี่นะเป็นแบบนี้นะครับ นะแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้ารูไหนมันไม่ตรงก็ลอง วัดเอานะครับแล้วก็เอาจุดศูนย์กลางเนี่ย จุดศูนย์กลางของวงล้อแล้วก็มาร์กเจาะเพิ่ม ตามที่ต้องการได้นะครับอันนี้ผมเจาะให้2รูนะเผื่อไว้นะครับอันนี้เป็นดุมกระทะประมาณขอบ 13-14 นิ้วนี่แหละนะครับผม น่าจะ 12-13 นิ้วหรือยังไงเนี่ยไม่แน่ใจขอบรถยนต์นะมันเป็นขอบเล็ก นะ เบื้องต้นนะครับอันนี้ก็ทำให้แล้วนะ สามารถถอดรถยนต์แล้วก็สามารถถอดมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ แกน Honda นะครับใช้แกน Honda นะถ้าถอดรถยนต์นะถ้าใช้แกนของ Yamaha ไม่ได้มันเล็กนะครับมันอ่อน แกนมันจะอ่อนเอ็นไปเอ็นมาได้เลยนะแกน Yamaha มันอ่อนเกินไปนะครับเนี่ยผมจะใช้แกน Honda นะครับ แต่ว่าถ้าร้านไหนทำรถเล็กนะครับผมก็จะใส่แกนยามาฮ่าให้นะ เนี่ย รถเล็กจริงๆนะครับแบบนั้นนะก็คืออันนี้คือถ้าจะถอดรถกะว่าถอดรถยนต์ด้วยเนี่ยผมก็จะใส่แกน Honda ไป นะครับผมเอาเพื่อความแข็งแรงเลยนะครับเพื่อเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะได้ไม่งอนะครับผมไม่ได้ไม่งอนะ นี่